บาร์บีคิวรสเด็ดไม้ละ 5 บาท ร้านลับเฉพาะเด็กโรดพิษณุโลก ร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำ Meet You BBQ ร้านลับในตลาดถนนนักเรียนเดิน โรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์พิษณุโลก กับตลาดนัดถนนนักเรียนเดิน ที่มีของกินมากมายในราคาถูก 5 บาท 10 บาทก็ซื้อได้ ผลไม้สดขนมรังผึ้งลูกชิ้น ไส้กรอกฮอทดอกเกี๊ยวไข่เห็ดเข็มไข่เจียวหมูปิ้งไก่ทอดเกาหลี เกี๊ยวพันกุ้ง เฟรนช์ฟรายโตเกียว เครื่องดื่มน้ำปั่นและอีกมากมาย ที่แนะนำวันนี้คือ Meet You BBQ รสเด็ดราคาถูกเพียงไม้ละ 5 บาท มีให้เลือกทั้งหมูและไก่ย่างกันสดๆ ร้อนๆ เนื้อหมักมาแบบฉ่ำๆ ทานคู่พริกสดมะเขือเทศ ไม้โตๆ ราดด้วยซอสที่มีให้เลือกอีกหลายรสชาติ อร่อยคุ้มไม้โตๆเพียง 5 บาท พูดได้คำเดียว ฟิน ทานคู่น้ำลำไยหอมหวานเย็นฉ่ำชื่นใจ ในราคาแก้วละ 20 บาท แก้วละ 20 บาท ให้เนื้อลำไยมาแบบล้นแก้วเย็นฉ่ำหวานกรอบชื่นใจ อร่อย คุ้ม